สวัสดีครับ สมาชิก Forex Modern และกลุ่ม InnoTrade นะครับ วิดีโอชุดนี้เรามาวางแผนเทรด ในระบบของตัว Fusion ในวันอังคารนะครับ ที่ สามสิบเอ็ด สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราจะมาวางแผนเทรดใน สี่ คู่เงินหลักของเราเพื่อเป็นตัวอย่าง ในการใช้ในระบบของตัว Win Take Profit วางแผนการเทรดในรายวันของเรานะครับ แบบแรกเรามาดูคู่ของ ตัว อี ยู กันก่อน อี ยู นั้นนะครับ เมื่อวานนี้นั้นไม่มีสัญญาณที่เข้าไป buy หนึ่งชุดตรงชุดนี้นะครับ สัญญาณก็ได้ทิ้งลงมาโดน เอส แอล นะครับ เราก็เราจะเห็นว่าจุดนี้ของตัว อี ยู นั้น ทำ swing low นะครับ ทำ swing low ได้ แต่ swing low นั้นเราจะสังเกตนะครับว่า swing low นั้นอยู่สูงกว่า swing low ก่อนหน้านะครับ ชุดนี้ ดังนั้นเนี่ยเราจะหาจังหวะเข้า buy จากตัวของ confirm จากตัวเมื่อวันจันทร์ เราเห็นว่าจุดนี้นะครับเป็นจุดที่เราเข้าเทรด ในจุด ที่ buy ขึ้นไป แต่จะเป็นช่วงที่ดึกแล้วนะครับ นี่เราก็จะเห็นว่าตรงนี้จะมี เอส แอล อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด ครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด จุด ตอนนี้ถ้าเรา buy จุดนี้เรายังถือออเดอร์อยู่ นะครับ เรายังถือออเดอร์อยู่ ออเดอร์เราก็จะเป็นบวก ดังนั้นพอเรามาดูณจุดนี้นะครับ เราจะเห็นว่าตอนเวลาตรงนี้ อีก สิบแปด นาทีเราจะเห็นว่าเริ่มจะมีสัญญาณนะครับ ที่เป็นสัญญาณ buy ของตัวของตัวโมเมนตัม ที่เริ่มจะเป็นแท่งไดอะแกรมสีเขียวตรงนี้นะครับ ชุดนี้เพราะฉะนั้นอีก สิบแปด นาที ถ้าจบเป็นสีเขียวเนี่ยเราจะ buy นะครับ และตัว เอส แอล เหล่านั้นก็จะอยู่ใต้ เส้นของ rainbow นะครับ ก็ประมาณสัก swing low นี้ก็ประมาณ แปดสิบกว่าจุด นี่คือในส่วนของ อี ยู วันนี้ เรายังมอง อี ยู นั้นเป็นแนวโน้มเทรนฝั่งขาขึ้นอยู่ นะครับ โดยตอนนี้ที่เขาทำ swing high ตรงนี้ทิ้งเอาไว้ เพราะฉะนั้น อี ยู ยังมีแนวโน้มที่เป็นเทรนฝั่งขาขึ้นอยู่ จนกว่าเขาจะลงมาทำ swing low ที่ต่ำกว่า swing low นี้ เราอาจจะต้องเปลี่ยนหน้าเทรดครับ เป็นแนวโน้มที่เป็น sell ครับขาลงนะแต่เราจะต้องลองดูเขาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้นั้น อี ยู ยังอยู่ในฝั่งแนวโน้มของเทรนขาขึ้นนะครับ เรามาดู จี ยู กันบ้าง ตัว จี ยู เราจะเห็นว่ามีสัญญาณในการ buy นะครับอยู่จุดตรงนี้อยู่จุดอยู่จุดหนึ่งและ เอส แอล ก็จะอยู่ใต้ เส้นของตัว rainbow ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ จุด เราเห็นว่าขึ้นไปบวกได้แค่ร้อยจุดนะครับ แล้วทำการสวิงลงมา สวิงลงมาจนมาถึง จุดที่เป็น เอส แอล ของเราณตรงนี้เราก็ถูก เอส แอล ไปนะครับ จุดหนึ่ง ชุดที่สองนะครับ ตรงนี้เกิดการทำสัญญาณ swing low ที่อยู่สูงกว่า swing low ก่อนหน้าชุดนี้ แล้วตัว confirm นั้นมีสัญญาณให้เข้าสัญญาณเทคนิคฝั่ง buy นะครับ ตรงนี้เข้าอยู่แท่งนี้นะครับ เพราะนั้นระยะ เอส แอล ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบ จุด ตอนนี้ถ้าเข้า อี ยู จากเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ยังถืออยู่ณ ปัจจุบันนี้เราจะเห็นนะครับว่า ตัวของ อี ยู นั้นมีสัญญาณในการ buy จากตัวของไดอะแกรมสีเขียวตรงนี้ รอเวลาการจบนะครับ ตรงนี้มีสัญญาณสีเขียวนะครับ เป็นแท่ง buy ตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้า buy ตัว จี ยู ณ เวลานี้ได้นะครับ ตัว เอส แอล นั้นเราจะวางอยู่ใต้สวิงนะครับ อยู่ใต้สวิงของเขาก่อน ตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับเรามาดูตัวของ ยู เจ จี ยู เมื่อกี้เราเล่นฝั่ง buy อยู่นะครับ ตัวของ ยู เจ เราจะสังเกตนะครับว่าตอนนี้ยังทำสวิง นะครับ high ที่อยู่ต่ำกว่า high ก่อนหน้าชุดนี้ เพราะนั้น ยู เจ นั้นยังเป็นแนวโน้มในตลาด เทรนขาลง และตอนนี้เริ่มจะมีสัญญาณ sell จากตัวของโมจากตัวของ confirm อยู่ นะครับ เริ่มจะเป็นสีแดง เพราะฉะนั้นอีก สิบห้า นาทีนั้นเราจะ ครับ sell ตัว ยู เจ ยู เจ นั้น นะครับ ถ้าลงมาทำ swing swing low นะครับ แล้วไม่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า แล้วกลับขึ้นไปทำ swing high ได้อีกรอบหนึ่ง เราจะเปลี่ยนมุมมองจาก sell นั้นเป็น buy นะครับ แต่ตอนนี้มุมมองของเรานั้นยังวิเคราะห์ว่าตลาดนั้นยังเป็นแนวโน้มของเทรนขาลงอยู่ ครับ เพราะนั้นเราจะรอหาจังหวะ sell แต่ด้วยตัวของโมเมนตัม นะครับ เราสังเกตตัวโมเมนตัม ตัวตัวโมเมนตัมนั้นเป็นแนวโน้มที่ดันตัวขึ้นแล้ว ดังนั้นเนี่ย ยู เจ ถ้าเราเล่นในฝั่งสัญญาณเทรดของตัวโมเมนตัมนั้น เราก็จะรอจังหวะ buy นะครับ เราจะรอจังหวะ buy เห็นไหมครับ ความย้อนแย้งของตัวนี้เริ่มเกิดขึ้น ดังนั้นเราจะใช้ความเชื่อนะครับในส่วนของเทรนมากกว่าตัวโมเมนตัมแล้วณชุดนี้นะครับ เพราะนั้นเราจะเทรดนะครับตามจุด swing high เพื่อจะ sell ลงมานะจนกว่าเขาจะมาทำอะไรตรงนี้ ครับ swing low แล้วไม่ต่ำกว่า เรา นะครับไม่ต่ำกว่าแล้วขึ้นไปทำ swing high ใหม่แบบเนี้ยเราก็จะเปลี่ยนหน้าไปเล่นฝั่งขา buy นะครับ แต่ตอนนี้เราเชื่อในตัวโมเมนตัมว่ายังเป็นฝั่งขา sell อยู่นะครับ ก็สังเกตว่าชุดนี้นะครับ เริ่มขยับทำ high สูงขึ้น แต่สังเกตว่าตัวโมเมนตัมนั้นไม่ได้ขยับสูงตามนะครับ เพราะนั้นโอกาสที่ลงก็จะมีอยู่นะครับ ก็จะเกิดพวก divergence อยู่ เรามาดูทองคำ ทองคำเราจะเห็นนะครับว่าเมื่อวานนี้ทำ swing high ไว้ แล้วมีจุดสัญญาณนะครับในการเข้า buy ณจุดนี้อยู่ชุดหนึ่งครับแล้ววิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็กลับลงมาโดน เอส แอล นะครับ ตัวทองคำนั้นจบนะครับ และตัวทองคำเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าทำ swing low นะครับ แล้วขึ้นไปทำ swing high ซึ่งในตรงจุดทำ swing low สังเกตว่าตรง confirm มีจุดสัญญาณเข้าณจุดนี้ เอส แอล ที่ สามร้อย แล้ววิ่งขึ้นไปอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ นะครับ แล้วก็ย้อนลงมาโดน เอส แอล นะครับ แล้วมาทำจุด swing low ที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้าชุดนี้ ดังนั้นทองคำนะครับ เราจะมองอยู่ในฝั่งขา sell อย่างนี้ โดยตัวตัวโมเมนตัมเองเขาก็ลงมานะครับ เดี๋ยวเราจะรอ histogram ให้เป็นสีแดงนะครับ ตัวของโมเมนตัมเป็นสีแดงนะครับ ตัวแท่ง histogram เราก็จะทำการ sell ทองคำลงมานะครับ ในรอบนี้ เพราะนั้นตัวทองคำเนี่ย ตอนนี้เรามองเป็นฝั่ง sell นะครับ จนกว่าเขาจะขึ้นไปทำ swing high ใหม่ที่สูงกว่าตรงนี้ครับ เราก็จะมองเป็น buy ต่อ แต่ตรงนี้เรามองเป็น sell นะครับ เช่นเดียวกับ ยู เจ นะครับ เรามองเป็น sell นะครับ ตอนนี้เรามองเป็น sell อยู่นะจนกว่าจะลงมาทำ swing low ที่ไม่ต่ำกว่า เราถึงจะมองเป็น buy นะครับ เรายังมองเป็น sell อยู่ ส่วนตัวของ จี ยู จี ยู เรามองเป็น buy นะครับ เรามองเป็น buy จนกว่าเขาจะทำ swing low อีกรอบหนึ่ง เราถึงจะมองเป็น sell นะครับ ที่ต่ำกว่า low นี้ ตรงนี้เรายังมองเป็นในจังหวะที่เป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ส่วนตัวของ อี ยู ก็เช่นเดียวกัน เรายังมองเป็นแนวโน้มเทรนขาขึ้นอยู่ จนกว่าเขาจะทำ swing low อีกครั้งหนึ่งนะครับ เราถึงจะมองเป็นแนวโน้มเทรนขาลง เพราะฉะนั้นโอกาสเขาจะขึ้นไปทำ swing high ใหม่มี ทั้งหมดนี้นะครับคือการวางแผนเทรดและการใช้ระบบของตัว Fusion ซึ่งเป็นตัวอย่างนะครับให้กับสมาชิกของทาง Forex Modern และทางกลุ่ม InnoTrade นะครับ